คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้หัวโบราณน้องรุ่นหกควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีควิด
อ่าคุณเล็กทิแมนก็จะตัดเพิ่ม sustain ยังไงให้หางยาว
เป็นสปริง <laughs> มันหลายหลายหลายปัจจัยเหมือนกัน หย่อง หย่องก็มีผลนะ sustain เพราะว่า อ่า มันเกี่ยวกับ sustain คือการสั่นสะเทือนไง มันมีผลหมดอ่ะ
ก็ ชุดสปริงหย่อน
อืมหย่อง
บล็อก
บล็อกเล็กบล็อกใหญ่
ๆมี sustain มันมีมันมันแยกไปสองอย่างนะ sustain clean กับ
จากปิกอัพ
sustain clean จากกับ sustain แบบเสียงแตกอ่ะ
โอ้ยเสียงเสียงแตก sustain ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะไปเพิ่มมันนี่ได้ไง
อ่ามันถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่า sustain ที่มัน
clean แบบ clean clean เลยอะ
clean เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับพวกนั้นนะพี่บอกว่าสปริง
ปี
ทุกอย่าง
อ่า
ลูบิดมีหมด
การ set up
setup หลายองค์ประกอบ
อ่ามันจะเป็นอย่างนี้
ไม้ด้วย ไม้ก็คือมันฝืนไม่ได้นะ
ผมว่าไอ้นี่ว่ะ ถ้าถ้าความรู้สึกส่วนตัวผมนะมันคือการเซ็ตคอ
อืมอืม
Strat เนี่ยผมว่ามันเป็นกีตาร์ที่แม่งไม่เหมาะกับการตั้งคอตรงอ่ะ
มันต้องโก่ง
มันแห้งคือเสียงมันจะกุด
หายหมดเลย มันหายอืม
เสียงมันจะกุดผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าการไอ้เนี่ยเซ็ตคอแล้วคอตรงแล้วทีนี้พอเวลาแบบ
ครับ
คือพอเวลาไปให้คนอื่นเซ็ตโดยที่เราแบบเราเราเราไม่รู้เงี้ยไม่ชอบเซ็ตคอตรง
อ่า
คือมันจะกลัวคอไม่ตรงไม่รู้เป็นหาอะไร
คือคือคอตรงมันจะสั่นไงจึงแต่พอโค้งมันจะย้วยย้วยหมด
ใช่แล้วแล้วพอแล้วพอแล้วพอคอมันพอคอมันตรงปุ๊บมันดึงพอมันดึงมากปุ๊บ ด้วยความ Strat มันตึงอยู่แล้วถูกป่ะ
อืมอืม
มันมันก็ยิ่งตึงพอยิ่งตึงเสร็จปุ๊บมันเหมือนสายตึงอ่ะเราเวลาดีดปุ๊บมันก็จี๊ดมันก็หายละ
อืมอืม
อ่ามันมันต้องโก่งผมว่าถ้าถ้าให้ผมเดานะปัญหาน่าจะจากเซ็ตคอตรง
โก่งโก่ง
เอาแล้วอยู่ในปากแล้ว
ไอ้ปีมึงนี่นะ
ปล่อย เตะมาเตะมา
ดูมันกัดแบบโอ้โหแบบ
เป๊ะแม่มา
โน ปิ โน
อ่ะ
โน
ต้องให้เพื่อนเขาคุยเขาคุยรู้เรื่อง
โอ้โหมันกัดซะแบบบิ๊กยูเอสเอกู
จะเล่นกีตาร์ก็ไม่บอก มาแล้วแม่มาแล้ว
เดี๋ยวโดนนี่นี่เดี๋ยวโดน
หัวแรง
เดี๋ยวแม่มา
กาเปะ ยัง
เอ่อคือถ้าถ้าเกิดเพิ่ม
ขายไหม
งี้คือ
นี่คำ
ไป
คำ
ไป เพิ่มอะไร
ส่วนใหญ่ Strat ที่ผมเห็นถ้าเกิดผมใช้สายตาแบบ คนบ้านๆมองเราไม่รู้ว่าคอตรงก็แล้วแต่ ถ้าเกิด Strat ตัวนั้นเนี่ย sustain คือ load ต่
อืม
อืม
ำส่วนใหญ่ มักจะ sustain สั้น
อืมอืมอืม
เพราะมันต่ำปุ๊บมันตึง
ตึง
อ่าฉะนั้นต้องถามกลับไปว่าอ่ามีปัญหา sustain สั้นใช่ไหมฮะแล้วก็
เราปรับคอก่อน
ลองไปดูว่าแสดงว่ามันต่ำมันมันแบบมันติดบอร์ดแล้วก็คอตรงเกินไปมันจะสั้นอันนี้อืม
อืม คือ ห้ามห้ามจากประสบการณ์นะ ห้ามคอตรงเลย
อืม
ต้องโก่งยังไงก็ต้องโก่งต้องโก่ง
Strat ต้องโก่ง มันถึงมันถึงจะแล้วมันจะนิ่มด้วย
นิ่ม
แล้วมันจะย้วยกำลังดี
พอยิ่งตรงยิ่งแข็งแต่คือเข้าใจเลยว่ามันเตี้ย
อืม
เตี้ยมากแต่รู้สึกเวลาเราดันอะมันจะแข็ง
ใช่
แต่เวลามันมันโก่งอะมันจะนิ่มนิ่มลงมาหน่อยนึง
ใช่ นิ่มลงมาแล้วสังเกตไหม
อืม
Strat อะคน drop E flat เยอะ เพราะ Strat อะมันด้วยความที่ข้อเสียของมันคือมันตึงมากเกินไปเอาจริงๆแล้วมัน
อืม drop ได้ อืม
Strat มันเป็นกีตาร์ที่มันตึง
อืม
พอ E flat แล้วแม่งพอดี
อืม
นะแต่ว่าพอยิ่งพอโอเคเราตั้ง E ตรงแล้ว แล้วเสือกคอตรงอีก แล้วโหลดต่ำแบนขึ้นมาแล้วมันจะยิ่งแข็ง
อืม แล้วเสียงมันมันจะไม่มีน้ำมีนวล
ใช่เพราะว่าหลักการง่ายๆคือเวลามันแข็งมันจะอึ่ง
มันจะ
อึ่งแล้วก็แล้วก็สั้นเส้นสั้นแต่ถ้าเกิดมันย้วยเนี่ยอึ่งอ่า
แต่พอมันจะย้วยหน่อย ตึง นั่นแหละ
set set คอฮะเซตคอ
ลองลองลองเซ็ตคอก่อนถ้า อย่างอื่นมันจะไปใหญ่ไงลองเซ็ตคอดูก่อน
ผมว่านะคอ ผมว่าปัญหาเนี่ยน่าจะเป็นคอ ผมว่าสปงสปริงอะไรมันยังไม่เท่าไหร่ผมว่าคอเนี่ยไม่สำคัญ Strat เนี่ยคอเนี่ย
ว่าสปริงบางตัวถ้าสมมติคอมันได้เนี่ย
อืม
เราใส่สปริงห้าตัวมันมันก็มาเหมือนกัน
เพราะว่าฟิน feeling เล่นน่ะมันมาจาก ความนิ่มของสายหรือการกระพือของสายสำคัญ
อืม จังกระพือ
ที่ตีเอฟเฟกต์นะเกี่ยวนะเปล่า
ฮะ
ไม่ไม่ไม่คือคอช่วงช่วงความโค้งอ่ะ
เปล่า อืม
ถ้ามันตรงอ่ะมัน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 จะสั่นอย่างนี้
อืม อืม
อย่างนี้แต่แต่พอมันโค้งอ่ะมัน
คือสายมันจะย้วยขึ้นอ่ะ
อ่า
มันจะอย่างนี้
อืม
ย้วยขึ้นไง
อ่าเพราะสายมันตึงน้อยลง
มันจะลากยาวขึ้นใช่
นั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำไมซีวิเลมัน มัน E flat แล้วก็ไอ้นี่ไงคอโก่งมาสายสูง
อืม
เห็นสายสูงแล้วดูเหมือนแบบเล่นยากจริงๆนิ่ม
นิ่ม
เออจริงสายนิ่ม
นิ่ม
แล้วพอมาสูงปุ๊บ เหวี่ยง dynamic มันจัด
อืมอืม
เล่นมัน เออแม้กระทั่งไอ้นี่ด้วย ผมเคยเจอ อ่ามีเขาลูกค้าเขาเข้ามา แล้วเขาบอกเนี่ยเขาซื้อกีตาร์โปร่งมา แล้วเขาบอกว่า ตอนผมซื้อตอนแรกอะไปลองที่ร้านอะ
ดีมาก
เออเสียงหวานฉ่ำเลย
แล้ว
เสียงหวานฉ่ำเลย แต่ไม่รู้ตอนนี้มันเป็นอะไรไม่รู้มันเสียงมันกระด้าง ผมก็เลยกล่าวว่า
ตั้ง
ตอนมึงตอนตอนซื้อมาเนี่ย E flat ตั้ง E flat แน่เลย
อ่า
แล้วผมก็เลยตั้ง E flat อย่างนี้ใช่ไหมครับบอกผมบอกโอ้ยเออใช่อย่างเงี้ยแหละ
ก็เลยย้วยอ่า เออ เสียงย้วยก็เลยมันดูดูนุ่มนุ่มดู
เออ สังเกตนะเวลาเราเล่นเจอคนเล่น fingerstyle แล้วเวลาเขาจูนสายสามสามตุ่มแล้วเสียงมันนวลมันมีน้ำน้ำมีนวลนะเพราะมันพอเราสายมันย้วยมันมี
อืม
dynamic มันมีอะไรเงี้ย
อืมจริงจริงอีแฟดเคยนั่นอยู่
อืม แม้กระทั่งผมจะบอกให้ไอ้ Fender ตัวแรกที่ผมเนี่ยที่มีเนี่ย ตอนผมไปไปที่ร้านน่ะ ผมก็เจออาการนี้เหมือนกัน
อืม
โอ้ดีโอ้เสียงหนา
พอกลับมาบ้าน
พอไม่ไม่ตอนนั้นผมจำได้เลย เปลี่ยนสายด้วยครับ เปลี่ยนสายเลย
อ่า
แม่งตั้งอีตรงเสร็จเสียงแข็งที่ผาย
ผมอ่ามัน
แล้วกูซื้อแล้วด้วยเปลี่ยนสายแล้วด้วย
มันมันอะมีมีสาเหตุอย่างหนึ่งที่ต้องตั้ง
อืม
e แฟที่ร้านบางทีอ่ะ
อืม
ไม่ให้แรงดึงมันเยอะเพราะพวกกีตาร์โปร่งพอแรงดึงเยอะมันมีปัญหาเรื่องหย่อน
อืม อืม
มันจะกลัวเขาก็คือต้องตั้งตั้ง e แฟไว้ก่อนเพราะว่ากีตาร์ยังยังไม่ได้ถูกขาย แต่ถ้าแขวนแขวนนานๆเนี่ยตั้ง E ตรงอ่ะแรงดึงมันเยอะที่ปัญหาของกีตาร์โปร่งนั่นแหละ
อืม
ไอ้ หย่องมันชอบหลุด
ที่หย่องหย่องหย่องไม่ได้หลุดมันมันปูด
ไปจุดมา
มันปูดขึ้นใช่
อ่ามันมัน อ่า
มันดึง
ดึง
นั่นแหละที่เจอเจอมาเขาเลยตั้ง e แฟ
ส่วนใหญ่กีตาร์แพงๆชอบเป็นนะกีตาร์ถูกไม่ได้เป็น
โอ้ยเป็น ของอาจารย์วสุทุกตัว มัดนี่เอามาตินมาแก้อีกตัวหนึ่ง
มันมันเป็น solid ไงมันเป็นแผ่นแผ่นเดียวแต่ถ้าเป็นของกากๆมันก็จะเป็นแบบลามิเนตเนี่ยแข็ง
ใช่ อ่า คือ top หรือไม่ก็ top ทำไงก็ได้ top ยังไงก็ได้
แข็ง
ไอ้แผ่นแผ่นอะไรนะไม้ที่เขากันกันข้างในอ่ะ มันไอ้นั่นก็บอกเป็นสูตรของเขาแต่สูตรของเขามันความแข็งแรงมันน้อยกว่าไง
ไม่รู้ อืม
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 แล้วบ้านเราอุณหภูมิไม่ต้องพูดถึง
อืม
ร้อนชิบหาย
อืม ไม่เอาไม่เอาไม่พูดคำหยาบพี่อุ๊ดยังไม่เคยพูดอย่างนี้เลยนะ
ร้อนมากครับ
เออร้อนมากครับ ร้อนบรรลัยเลยนี่เรานั่งแทนที่พี่อุ๊ดนะ เดี๋ยวพี่อุ๊ดก็เสียชื่อหรอก เนี่ยคนที่นั่งตรงนี้ได้ดิบได้ดีแล้วนะบอกให้